เป็นยังไงบ้างครับ วิธีการทำข้าวโพดคลุกเนยของเราไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับใครที่ไม่ชอบหวานหรือชอบหวานน้อยนะครับก็สามารถลดปริมาณน้ำตาลลงได้ลองกลับไปทำดูนะครับ ถ้าอยากทำอาหารเป็นติดตามได้ที่เพจสอนทำอาหาร by เชฟขวัญหรือกดติดตามที่ช่อง YouTube เชฟขวัญ EngiChef แล้วคุณจะรู้ว่าการทำอาหารไม่ยากอย่างที่คิด